น่ารักจังเฮ้ยเรานั่งตรงนี้อ่ะมองหน้าพี่ฟ้าเห็นชัดเลยอ่ะ เอ็นดี เอ้ยจับโทรศัพท์แน่โทรศัพท์ คู่ละเจ็ดหมื่น อวดเนาะรองเท้าอ่ะทำไมเขาขี้อวดจังวะ เอ้ยขอถ่ายรูปเฟมัสอ่ะ
จะถ่ายแล้วมีปัญหาปะ เดี๋ยวทำป้ายให้เดี๋ยวไปให้ แม่เชล
อะ อ๋อ
นางงาม
ถามพี่แบงค์
อ๋อ
ก็ถามว่า น้องสระบุรีไม่มาเหรอถามพี่แบงค์พ่อแบงค์มาคนเดียว
เขาไม่ได้คุยกับเราคุยกับเรา เดี๋ยวเราไปนั่งนู่น แล้วมองไว้ ผมแก้
ใช่
สาว
สวยอ่ะ
ยังไง
อยากถ่ายเป็นคลิปอ่ะ
นอนน้อยหรือเปล่า หน้าบวม ใช่หน้าเขา ขวา
บอสอะนะ อร่อยก็แหละหิวอีกแล้ว อร่อยอร่อย
อะไรอ่ะเอาแท็กกันไหนอ่ะ แล้วบ้านคือแท็กกันไหนวะ เขียนหาแล้วน่ะ
หิวแหละ บอสก็หิวอ๋อ อะ เอาน้ำไปเอาน้ำให้ เอ้าพี่ฟ้ามีแล้วนัดนัดพี่ฟ้ามีแล้ว มีแล้วมีแล้วมีแล้ว มีแล้วไม่รู้เอามาจากไหน เมื่อกี้ก็อยากได้น้ำ วันอาโน อ๋อเนี่ยน้ำมีแล้ว ซื้อบัตรหนึ่งพันคุ้มอ่ะทุกคน ได้นั่งหน้า น่ารักเนาะ ทำไมก็น่ารักจังวะลูกพี่ขวัญทุกคน แล้วเมื่อกี้บอกว่าอยากบอกว่าหิวน้ำก็หันมาทางพี่ขวัญเมื่อกี้ เออชนแก้ว เมาวะกึ่มกึ่ม ไม่ น้องชาไม่ได้มาค่ะ
เราจะทำ ทำป้ายให้อิงฟ้ายังไงดีชนแก้วเหรอ
อืม เฮ้ยแบ่งน้ำแบ่งน้ำ
อย่างนี้ได้ปะ
ได้ได้
ยืนให้ดู ได้ปะ พี่ขวัญเรียกดิ
เห็นไหมทุกคนซื้อบัตรแล้วมันก็เนาะ จะได้เห็นพี่ฟ้าชัดๆอ่านเนี้ย เออชนแล้วก็ชนน้ำเปล่า เขาไม่เชื่อว่าขวัญไม่เมา
อย่างนี้ได้ไหม <laughs> จะชูแล้วนะ
อ่านมาให้กล้องทีนึงสมองไหลใช่น่ารักพี่ขวัญน่ารักอ่ะ หายเหนื่อยทุกคนเราตื่นตั้งแต่เช้าพี่ขวัญออกมาตั้งแต่ พี่ขวัญตื่นสิบโมงอ่ะแกดูดิมันเหนื่อยอ่ะมันใครจะหาว่าไร้สาระยังไงไม่รู้ว่ามันมันรู้สึกมันหายเหนื่อยอ่ะ มัน ไม่รู้อ่ะพอได้เห็นหน้าเขาว่าทุกคนมันความเหนื่อยอะไรเนี่ยมัน มันหายอ่ะความหิวปวดฉี่อะไรขนาดไหนอะแบบหายหมดอ่ะ เขาก็บังเราอ่ะ inter fan ก็ มาทุกงานอ่ะตัว inter fan ก็มาทุกงานอ่ะ ชาร์จพลัง ได้ดูเนาะ อยู่ได้ดูเนาะ ดูดิยิ้มน่ารักอ่ะ เวลาเขายิ้มอ่ะมันรู้สึกแบบ เอาอย่าแควกขี้มูกดิ เดี๋ยวแควกขี้มูกเดี๋ยวลาไว้เขาเราเป็นดาราอย่าแควกขี้มูกต่อหน้ากล้อง อย่าแควกขี้มูกต่อหน้ากล้อง อุ้ยพันเก้าอ่ะเขาหัวใจรัวๆพี่ขวัญหน่อยได้ไหม เป็นกำลังใจให้แบบพี่ขวัญดูอุตส่าห์ไลฟ์สดให้ทุกคนดูก่อนงานเริ่มซึ่งเดี๋ยวงานเริ่มแล้วในช่องแดงเริ่มบอกพี่ขวัญด้วยนะพี่ขวัญจะได้ลงเนาะเพราะจังหวะนี้งานยังไม่เริ่มก็ดูพี่ฟ้าไปก่อนนะโอเคปะช่วยกันเนาะ อ้าวอ้าว น่ารักเนอะทุกคนมาไหมพี่ขวัญคือเขาไม่ได้คนสวยนะเว้ยแต่แบบ เขาดูแล้วน่ารักมันสบายตาสบายใจเวลามองเขาอะเก็ตปะ เนาะน่ารักเนาะ ดูได้เป็นวันๆนะหน้าเขาเป็นอะไรไม่รู้ อ่ามิสแกรนด์ฉะเชิงเทราเซาค่ะฉะเชิงเทรา จริงทุกคนมันน่ารักมาก หนุ่มมีหัวใจจริงมันแบบ งานเริ่มก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีแกนไว้นะคะ วันนี้ออกงานกับป้าป่านะคะ วันนี้แฟนไม่ว่างออกงานกับป้าป่านะคะ วันนี้ไม่ได้ ราเชลนั่งข้างบอสถูกแล้วค่ะ เพราะว่าเขาตำแหน่งเป็นมิสแกรนด์อินเตอร์
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับเสียงปรบมือหน่อยครับ
ปิดไปก่อนนะดูใน